กากกากชิบหายกากชิบหายมึงใส่สองมือดิ
อะไรเงี้ย
กูจะเออเออดีดีดีกูจะทำเป็นหน้าปกคลิปโอเคได้ละ ไม่มีกันไฟ
ตูดได้ไหม
ใช่ก็ไม่มีกันไฟไอ้เหี้ยไอ้เก่งไม่มาอู้กาก ชิบหายเลย
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
มึงก็ทำดิเหี้ยทำทางให้กูด้วยเดี๋ยวกูกลับไปถ้ากูไม่เห็นทางมึงเจอกูแน่โดนกูจัด
ทำไมนะ
ทาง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 ตีเหล็กอะ
อ๋อ
พังไปแล้วอะ
อ๋อ โทษทีภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
เออมึงกำลังคิดอยู่ว่าทั่งคืออะไรเหรอ
เออใช่
อืมเอาก็คือถ้ากูไม่พูดว่าตีเหล็กก็คือไม่รู้
ไม่รู้ทั้งเหี้ย
เออเข้าเข้าใจแล้ว ไม่มามาสลับกูไหมภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
ไอ้เหี้ย
คนแอฟริกาคนแอฟริกาเหี้ยอะไรหุ่นไร้กายสัตว์
แม่งไม่ดีทั้งคู่อะไอ้เหี้ย
ไอ้เจสไปหาเลไซกัน
ยากันไฟทำได้นี่จะทำให้
มึงทำไม่รอดเลยเฮ้ยมังกร มันมาอะไร ไปดีกว่า
มีแก้วไหม ขวด
ไม่บอกในในนี่ในบ้านน่าจะมีเพราะกูไม่เจอ
เอาอันนี้ไงเจอละ มีมังกรเวลห้าด้วยเอาปะ
เออ
ในแมปเนี่ยกูวา กู mark ไว้อะ
บอสหนึ่งเอ็นเกม เดอะเอ็นไอ้เหี้ยอะไรวะปะวะหรือโอนโฮมวะเนี่ยมึงวะมันอะไรวะก็ได้เนี่ย
ไปไปเจ็ดไปตีเวลห้าไปเจ็ด
กูพร้อมเลื่อยมันเสมอ
แต่กูแต่กูยืนแต่กูยืนดูนะ
อยู่ตรงไหนอะเวลห้า
ไปตรง waystone นะแป๊บนึง หมู่บ้านไหนวะเดี๋ยวนึงนะ
ไรวะเปล่าไหนอะไหนอะไหนอะโมไอ้เหี้ยโมโม
ไป ไปทางนู้นนะโอ้ย
คีโมใช่ไหมไอ้เหี้ยคีโมคีโมคีโม อยู่อยู่ไกลปะอยู่ลึกปะ
อืมไม่ขนาดนั้น
อืมทำไมเวล
ไม่ลึกลึกหมายถึงความลึกเหรอ
เออหมายถึงอยู่อยู่ห่างเยอะไหมกูจะได้บัฟรอ
อยู่ใต้ดิน ห่างกันเยอะ
กูรู้อยู่ใต้ดินแต่แต่เยอะอยู่เยอะปะล่ะถ้าเยอะจะได้ไม่บัฟไม่บัฟดีกว่ามึงอยู่ใกล้ๆกันดิกูจะได้บัฟโง่ๆให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้เอาได้ได้
เอาไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเอาอะควาย
โอ้ยบัฟสั้นด้วย
ก็สั้นเหมือนอันนั้นเลยมึงอะเอ้ยช้าว่ะไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้ามีมังกรสองตัว
เหรอมังกรอะไร
มังกรน้ำแข็งไป
ไม่เชื่อ
อย่างละตัว รังมันอยู่ตรงเนี้ยแต่
เนี่ยกูเห็นแล้วมังกรขาวไอ้เหี้ยเนี่ยเพลิงนวลไหม
ไม่รู้มัน <laughs> เพิ่งดู
เฮ้ยหรือว่ามังกรตัวเดียวกันที่กูไปเจอไอ้เจ็ดไว้
เออ ขึ้นขึ้นทางไหนปะ
<laughs> วาวขึ้นมาดิไอ้หนุ่ม ตอนแรกก็เป็นคนแหละตอนหลังๆกลายเป็น Enderman เนี่ยว้าวกันมันเลยสัตว์
<laughs> ตรงนั้นมีมังกรตรงนี้อีกตัวหนึ่ง กูลงไปทางไหน
ตายแล้วเปล่าตรงนี้
น่าจะตายแล้วหรอมั้ง
มันตายเป็นตายไปแล้ว
ทางลงที่กูขุดอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ย ปราสาทนั้นเรารู้ไปยังวะ
รู้ไปแล้วนี่
อืมรู้ไปแล้วใช่ไหม
เคยมาแล้วนี่
จำไม่ได้แล้วกู
แต่ ทางลงอยู่ไหนวะเจ็ด
ไหนอะ มึงอ่ะมึงถามตัวเองไอ้เหี้ย
<laughs> อ่า
ไอ้เจ๊มันถือยากันไฟรอแล้ว
ไม่ใช่ ทางไหนวะ
ไอ้เก่งไม่อย่างโม้เลยเหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยโม้
ทางลงไปข้างล่างอยู่ไหนวะเจ็ด
กูช่วยเดินมาวับหาก่อน ตรงนี้ปะวะ ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยลิงบาบูน
กูจำได้ลางๆว่ากูขุดไปอยู่แต่ <laughs> อยู่ไหน
ไอ้เก่งขี้โม้
อ่าแต่มันอยู่ใต้ตีนเนี่ย
มันก็เอาเวทค้อนขุดลงไปเลย แล้วก็ไปเจอถ้าไปเจอก็อ่าฮะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยถ้ามาไปอยู่มันก็เห็นนี่เปล่ารู้นี่เปล่า
ตรงไหนวะ
รู้นี่ไงโคตรลึกเลยอ่ะ
ดี ดีอยู่นี่ กูไหน
ไอ้เก่งพากูมาเดินเล่นหน่อยเหี้ย
เนี่ยมันมันมันอยู่ตรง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 เนี้ย
ดิ่งเลยดิ่งเลย
มาก็อ่ะ ขุดได้หน่อยไม่มีไม่มีที่ขุดอะไรเลย
กูก็ไม่มีพวกเพื่อนเอ้ย
จนอะ
กูมีนี่กูกูกูมีนี่อยู่กูมีนี่อยู่
ไอ้เจ็ด
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออแป๊บนึงนะ
รูนี่ป่ะเก่ง
สิบแปด ไม่รู้นะไม่มีไม่มีไฟด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เอาไฟมาเหรอ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> มาแต่ตัวเนี่ย
เชี่ยเก่งไม่เตรียมเหี้ยเลยสัตว์แล้วมาตีมังกรไอ้ควาย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไอ้เจ็ดขุดขุดลงไปดิ
เนี่ยเก่งกูเจอแล้ว
เจ๊เหรอ
ไม่ไอ้โม
มอง
มันเป็นรูลงไปลึกเลยเพื่อน
ไอ้เจ็ดกู <laughs> ไอ้เจ็ดขุดดิ่งลงไปแล้ว เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงเวทกูโอ้โห
โอ้ ย
ฮาเลยเฮีย ดีนะกูเพิ่มเลือดตัวเองอยู่ ฮา
ไม่ได้เพิ่มก็ห่าง
กูก็วาร์ปมากูโอ้โหเลยขนมตาไก่ย่างไอ้เหี้ย เอานี่ไปของดี
ลงไปอีกเจ็ด
ยังไม่ buff ให้เจ็ดเลยเจ็ดลงไปเลย buff ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงเลย buff ตัวเอง buff ไปเก่งด้วยไอ้สัตว์ยืนมองแบบติด
ถึงยังวะน่ะ
buff อ้าว
อู้กดวาร์ปทันอู้ เดี๋ยวด่า
ฮูกดว่าทำฮู <laughs>
<laughs> ดัง
โอ้โหอย่างมืดเลยเก่ง
ถึงแล้วเหรอเจ็ด
ไหนไหนไหน
อุ้ยอ้าว
มึงเดือดกันแล้วเหรอ
โอ้ยเจ็ด ตรงนี้ตรงนี้เจ็ด
เลือดเหี้ยอะไรตึมเลยเนี่ย
ตาย ตายตรงเออเดี๋ยวหลุมนี้
จะบวกเลยไหม จะได้บัฟ ตายไปแล้ว
ยัง ตอนนั้นตอนนั้นกูมากูมาตายเรื่อยๆกูเห็นมังกร
มันออกรังมันทิ้งรังไปแล้วเปล่า
ไม่รู้แต่
อย่าเพิ่ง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 
กูตายไปสักพัก
ไอ้เหี้ยมาอยู่ใกล้ๆดิเดี๋ยวกูเตะหัวทิ่มเลยเหี้ย เออเสร็จแล้วไป
เอาไอ้เจ็ด <laughs> เออมันจะมีซากนิดหน่อย
ไหนวะไอ้เหี้ย
กูรูด ไปแล้วอะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหโคตรจะเบิ้มทางนี้
ไหนวะ อ๋อ
โอ้โหกูแหลกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยคือลือ กูกูช่วยไม่ได้นะ
กูล็อกตีน ไม่ถึงไวสัตว์ มึงช่วยไม่ได้คือไอ้เหี้ยเจ็ดไปแล้ววะ
เจ็ดมึงบวกแล้ว
อย่างน้อยกูก็ไปบัฟไปเจ็ดหรอวะ แล้วทำไมกูโดนวะเนี่ย ทำไมกูโดนอยู่คนเดียววะเนี่ย
กูล่ามันแล้ว
ของกูตกของกูตกเอ้ยของกูแตก มังกรมันคิดว่ามันเจ๋งเออ
เอาเจ็ดหลุดไปแล้ว
เจ็ดตาย จะหลุดเกมไปเลยเฮีย
เอ้ย เดี๋ยวก่อนพี่
ไอ้เก่งของกูตกหมดเกมแล้วไอ้เก่งทำอะไรไอ้เก่ง
เอ้ย <laughs> คนแบกเราหลุดไปแล้ว
ไอ้เก่งมึงรู้ได้ไงตัวนี้เวลห้า
อ่า กูเปิดแมป
เปิดแมปมันดูได้ด้วยว่าเวลห้าหรือเวลเวลอะไร
ไม่ไม่ไม่กูมาตายเรื่อยๆไง
แล้วมึงเห็นเวลมันเหรอหรือ
ไม่ไม่ไม่แบกกูไปก่อนเลย
หน้าไอวินเนี่ยโดนกูเลื่อยหมดอะ <laughs> ของ
<laughs>
ของกูในตัวเยอะ <laughs> หายหมดเลย กูมีเวทติดตัวได้เก่งโคตรโหดเลย แต่แต่แต่ในตัวกูไม่มีอะไรเลยเนาะแต่มีเวทติดตัว
นิเวศ
ใช้ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
มันติดมันติดตัวได้ด้วยเหรอ่ะ
มันบั๊กไอ้สัตว์
ไป
มันไม่ได้ติดตัวได้มันบั๊กไอ้เหี้ย <sighs> มา ได้เวลาเริ่มต้นใหม่ ออกเกมมั้ยไม่อยากเล่นละ
<laughs>
กูโดนไปรอบเดียวทีไอ้กูคิดว่ากูยังไม่ตายนะแม่งแบบเจอไปร้องเลย
ทำ
หืม
โอ้กูโดนทีเดียวตายห่า
เออของอยู่นะเว้ย
ยังอยู่ยังอยู่แต่ แต่มึงเจอหน้ามันตายเลย
ไหนมึงทับทีพีอะไร
เอามากูกูกดแมปเอา
กูอยากไปดูอยากไปดูอยากไปดู location ว่ะเดี๋ยวกูทับ game mode spectator ไปดู มึงมึงกด ที พี ไปแล้วกูรอ ที พี ไปหามึง
ให้ให้กูไปไหน ทีพีไปนู่นเหรอ
กูตายเลย เออไปไปไปตรงนู้นนะไปมุมนั้นแหละแล้วกูอยากกูอยากรู้ว่ามันเป็นไงวะ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหว่าเวลห้าเหรอวะ เฮียสภาพมันไม่เหมือนเวลห้ามันใหญ่มากๆโอ้ <laughs> ของตก ของของตกเต็มเลย
เลื่อยเจ็ดก็ไปกูเห็นเลื่อยตกคนแรกเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ไงไอ้เจ็ดเลื่อยกูเห็นเลื่อยมึงตั้งโดอยู่เฮ้ยถ้าจะมา กฎคือห้ามห้ามถ้าถ้าถ้าจะมาดูอะห้ามเก็บของนะต้องเข้าโหมด spectator นะเราเราไม่โกงเก็บของแต่เรามาดูสภาพความน่าสมเพชได้ มึงกด spectator และ ที พี หากูอะ
Game mode spectator
ถ้ามึงให้มองไม่เห็นใช่ไหมมึงกด night vision ตรงนั้นก็ได้
มีบอสตรงนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ Fallen Wong อะไรเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะมีบอสด้วยเหรอมันเพิ่งขึ้นปะ
ไม่รู้
หรือเพราะเราเปิด
เหมือนจะเพิ่งขึ้น
หนอมันบอสอยู่ข้างบนเพื่อนมึงกด ที พี มากูอะบอสอยู่นี่
ยังมีอีกเหรอ
มันเป็นบอสไอ้เหี้ยอัศวินอะมันมันปลดตอนมังกรมันเคาะหลุมพอดี
ตรงนี้มันเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน
บอสอัศวิน
เออ มีมังกรมี บอส เหี้ยอะไรวะ
ไอ้บอสอะถ้ามึงไม่ปลุกอะไม่เป็นปัญหาแต่มังกรอะมึงทำยังไงมันกำลังขุดหลุมขึ้นไปแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
เอา ตอนไหนวะมองไม่เห็น
นี่ไงมันกำลังขุดหลุมขึ้นไป
แม่งมืด
เปิด night vision ได้นะแต่กูเห็นมันกำลังขุดหลุมขึ้นไปอยู่ มันกำลังตึ๊ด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 
ไหนวะ night vision ไง
ตึ๊ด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 มุมเออกดตัว E มุมซ้ายจะมีรูปดวงตามันชื่อว่าไอเนี่ย vision mode แล้วกดปิดได้
vision อ๋อ อ๋อ
เออมันกำลังขุดอะตึ๊ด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 
ทำอะไรวะน้อง
ตึ๊ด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 มาดูความน่าสมเพชของมึงหายหมดเลย
ทำอะไรวะน้อง
อันนี้ค้อนใครวะเนี่ยอันนี้อันนี้ค้อนใครเนี่ยอันนี้ค้อนใครเนี่ย
แม่งทำหน้าตึงเหี้ย <laughs>
ของกูไปตกไหนวะไอ้เหี้ยกูจำได้ว่าตอนของกูตกอะไฟแม่งเผาอยู่เลยไอ้เหี้ย
แม่งคำรามเลย ไอ้เหี้ย
เอ้ยตรงนี้ของกูแน่เลยมีกิ่งไม้แห้งด้วย ไอ้เหี้ยของกูตกไหนวะเนี่ย
เจ็ดมึง มึงกลับบ้านไปกดเวลโตน จะรีบวิ่งกลับมาดิ
ของกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เว้ยของไอ้เจ๊อะเห็นแต่ของกูหาย
เฮ้ยเรา เราลงมาไม่ได้ด้วยนะ เราขุดทางดิ่งลงมาลงมาตาย
มังกรมันจะไปอะมังกรกว่ากูไปละ
เดี๋ยวตายละ
<laughs> เออเออสู้สู้บอสพวกนี้คือสบายมากเลยครับคือบอกบอกมังกรเลยล่ะ <laughs> มังกรแบบนาอาวินกูว่าตัวนี้อาจได้ไข่
อ่า
กูว่าใช่ไอ้เหี้ยมันเก่งเหี้ยๆเลยเว้ย
ได้แหละ ขนาดนี้
ตัว แม่งอย่างเก่งตัวแม่งอย่างใหญ่ตีอย่างแรงไอ้เหี้ย กูขอหาของกูก่อนนะของกูหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอออ๋อมันมีทางลงตรงไข่ไอ้เหี้ย ไอ้ยตรงตรงรังรังมังกร แดง ข้างบน ทางลงอยู่นั่นนี่เอง
กูหาของกูอยู่อะของกูหายไปไหนก็ไม่รู้เพื่อน
โดนเผาแล้วแบบ
น่าจะโดนเผาน่าจะแบบหนาไอวินไปแล้วเพราะของพวกมึงมัน
เพราะว่า
netherite นี่
เออไม่ไม่ไม่กูไดมอนด์โง่
ไอ้เฮีย diamond มึงยังอยู่เลยเพื่อนแต่ของกู ไม่เหลือเลย หายไปแล้วเพื่อน
ตอนแรกมันมีมันมีไฟอยู่ตรงเนี้ย ตรงท็อตเฮียเนี่ย
ก็ตรงกูตอนกูโดนเผาอ่ะมันแบบมันเผาใส่กูแล้วแบบกูมันน่าจะโดนเผาทั้งเป็นเลยอะแล้วมันของมันก็เลยพังหายไป
โอ้ของเจ็ดเยี่ยมกันเลย
ของลงไฟว่าใช่ทรงนี้ รุ่นนี้ไม่น่าพูดเล่น
เรากลับยังไง ไปตรงเวทโตนก็ได้มั้ง
<laughs> เข้าใจทุกอย่างกันแหละอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ไอ้เหี้ย
สมเพชว่ะพวกโง่ไอ้เหี้ยกูทีวีหาว่ามึง <laughs> ปิด night vision ด้วยสัตว์
เขียว เฮ้ย
โดนอะไรกันเฮ้ย
อ้าวของลี
ดูนะ อ้าวโอ้ยโ
เฮ้ย โอ้โห
อ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ย creeper เต็มเลยโอ้
หมดตัวหมด ความหวังนำน้ำตาลิน
ความหวัง นะ ของลีพอดีไอ้
ตอนแรกตอนแรกแม่งมาตัวเดียวตอนสองกูว่าแม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยร้องไห้แล้วอ่ะกูอยากร้องไห้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวแล้วโอ้ย
ไปหมดทุกคนแล้วกูมีเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย <laughs> not alone